เมื่อใบเข้าไปเล่นเกมกับตี้แล้วใบก็ตุย ไอ้แมวก็เลยชุบใบลงมาใหม่ ชุบมารอบนี้ก็กะแคมป์ไปเลยสิคะ อย่างน้อยสักครั้งขอทำตัวมีประโยชน์ <laughs> อู้แล้วทุกคนดู
มึงใครเนี่ย
แกเราใดๆคือมันมีตัวแคมป์อยู่บนนั้น อู้ดูดิ ทุกคนว่าเขาเห็นใบปะ ดีนะไม่ลงไปข้างล่างเมื่อกี้ไม่งั้นใบตุย โอ้ยทุกคนแล้วเขาเห็นใบจริง ๆ ด้วย <laughs> เอ็นดูความพยายามจะกระโดดยิง <laughs> แต่ใส่เจียเสียใจเขาทำอะไรใบไม่ได้ค่ะ <laughs> เราดูความนางเอาปืนสั้นจะไปยิงคนที่อยู่ตรงข้างล่างนะ แหมแกคงจะยิงถึงอยู่แหละ <laughs> ส่วนใบก็แคมป์พันๆไปเลยจ้า แล้วทันใดนั้นเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นค่ะทุกคน
อ้าวเธอหวานเจี๊ยบ
<laughs> อยู่ๆเขาก็โดนยิงจากไหนไม่รู้ทุกคน นี่แล้วใบก็ลาดไปเลย ได้1 kill มาเลยฟรีๆไอคิว301ก็ step งูหางกระหลิ่งขั้นเทพนะครับนั้นๆเดอเสร็จแล้วเขาก็มากดปรบมือให้ด้วยนะน่ารัก ใดๆคือใบก็แคมป์บนไปจ้า แคมป์อยู่บนนั้นตั้งแต่แบบเหลือ 17 คนอะปล่อยให้เขายิงกันไปก่อนแล้วดู ตอนนี้เหลือ 6 คน วงเริ่มมาใบก็เลยโดดลงค่ะ ตอนนี้ทั้งตี้ตายหมดแล้วนะคะ เหลือใบเดอะแบกคนเดียว โอ้เหลือ4คนแล้วทุกคน มาดูซิว่าเราจะได้ที่หนึ่งกันไหม <laughs> มาแล้วอ้าตายตายอีใบตายแน่อ้าเราใบก็ตายจริงๆ ก็ดูคนดูดิเขามาทั้งตี้เลย <laughs> แต่อย่างน้อยก็ได้ที่สองนะ